สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน เช้านี้แม่ดาไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ แบตหมดนะคะ เพราะว่าแม่ดาลืมตะกร้า ไม่รู้ว่าลืมอยู่ตรงไหนนะคะ ตะกร้าที่ใส่มีทั้งสายชาร์จแบต มีทั้งเกี่ยว มีทั้งถุงมือ มีทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ที่ไปเกี่ยวหญ้าเมื่อวานนี้ แม่ดานึกไม่ออกเลยว่า หลงลืมไว้ตรงไหนนะคะ ก็เลยจะเดินตามหาก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ แบตก็จะหมดแล้วนะคะ เครื่องนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เสือตื่นหรือยัง เสือ ตะกร้าค่อยเมื่อวานนี้นะ ที่เราไปเกี่ยวหญ้านะเจ้าเห็นไหมว่าอยู่ตรงไหน
ค่อยถือมาให้เจ้าตรงรถแล้วไง
เอาขึ้นรถแล้วบ่ แต่มันไม่เห็นเดี๋ยวค่อยเดินตามหาก่อน
ไม่ใช่คือค่อยถือมาให้เจ้าถึงที่แล้วไงเมื่อวานเนี่ยเจ้าก็ยังกลับไปกลับมาอยู่นะ
เออ นั่นแหละแล้วค่อยลืมไง ค่อยไปตามหาก่อน ทางด้านหน้าก็ลงไปหาแล้วขี่รถลงไปหา อ้าว โอ้ยแม่ดาก็ ตอนตี 5เนอะตอนตี 4เนอะแม่ดาก็มาส่องแถวนี้ก็ไม่เห็นนะจี นี่ไง อยู่ตรงนี้เอง โอ้ตอนที่เอาวัวเข้าไปมัดเนาะแม่ดาก็ มัดวัวอยู่ โอ้ เลยไม่ได้ชาร์จแบตทั้งคืนเลยนะคะ FC เลยแบตหมดนะคะ เป็นไง หมดเกลี้ยงเลย เกี่ยวหญ้ามาเมื่อวานนี้เนาะแก่ๆก็หมดนะคะ FC เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วเนาะ โอ้ยบุญรอดนอนผิงไฟหรือบ่ลูก ยังมีควันไฟอยู่นะ หรือว่ายาชีมาสุมให้ตอนเช้าบ่ แม่ดาก็หอบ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 ฟืนใส่อยู่นะ อ๋อนอนอุ่นบ่บุญรอดเอานอนอุ่นเลย ไหนไฟมีไหม นอนอุ่นเลยบุญรอด อ๋อยังมีอยู่นี่ไง มีควันฟืนควันไฟอยู่ รีบไปชาร์จแบตก่อน พอดีแล้วแม่ดาก็หอบฟืนจากตรงนั้นน่ะ เอามาใส่ให้มันได้อยู่ยันสว่าง จะได้อะไรนะ จะได้พัฒนาพื้นที่ไปด้วยเนี่ยมันมีทั้งไม้เศษไม้ที่เราใช้แล้วมันมีตะปูมีอะไรเยอะแยะเลย ก็เลยเก็บมาสุมไฟ รีไซเคิล ให้มันเป็นปุ๋ยอ้าว เปิดแบต ยิ่งแบตหมดอยู่ ตักเอาขี้เถ้าไปใส่ผักก่อนนะคะ หญ้าเกิดมา เราเกิดมาวัวแล้ว ป้าบอกว่าให้ตักปุ๋ยใส่ดอกไม้ คอสมอสนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันแห้งหรือยัง เดี๋ยวแม่ดาเอาปุ๋ยไปใส่ผักก่อนเด้อ นี่แหละปุ๋ยอันนี้แหละ ใส่ผักแล้วงามงามนะ เพราะว่ามัน เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยชั้นยอดเลยนะนี่ ว่าไงบุญรอด บุญรอดเป็นหวัดบ่ ถ้ามาหาแต่เมื่อคืนนี้ก็คงจะ ถ้ามาหาแต่เมื่อคืนนี้ก็คงจะได้ชาร์จแบตแล้ว ป่านนี้ยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย รถใครมา ใส่ปุ๋ยแล้ว บุญรอดเอ๋ย มันไม่แห้งหรอบุญรอด ไหนๆก็มาแล้วนะคะก็เก็บปุ๋ยก่อนนะคะ เก็บปุ๋ย ออกจากคอกก่อน ว่าไงจ๊ะ บุญรอดดูเชือกสิ เลอะหมดแล้ว โอ้ มันจะแห้งไหม มันจะแห้งไหม เออเหยียบไปขี่มาแล้วบุญรอด ค่อยมีได้แบตเลยยะ ค่อยหากระตานั้นค่อยไม่เห็นหากระตาสายชาร์จแบตค่อยไม่เห็นมันอยู่นี่เลย แบตค่อยบดทั้งหมดคู่เคิงเลยทั้งสามเคิงเลย
เอ๊ะเพิ่นเลยลืม
ลืมหาไม่เห็นมันคือเนี่ย
เอาเจ้าอย่าไปเพิ่มส้นได้นะ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะมันจะกินยา
ไม่ได้แบตเตอรี่แล้วเจ้าเอฟเพิ่นเจ้าไหลหรือเจ้าเอฟ
ค่อยถ่ายคลิปมันเลยอยู่ไม่นึงเลยค่อยถ่ายคลิป แล้วค่อยเมื่อซัดแบตก่อน
แต่ว่าอันนั้นเราให้คลิปหาปลาก่อน
เออยังไม่ทันได้แบตเลยยังไม่ได้เลย
ไม่ได้บอกว่า
เอาหัวเอาเลยบ่ย่า เอาหัวเอาไปรถบ่
เออเอาไปแล้ว
เอาไปมัดไว้รถเนาะ
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยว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  แก้ก่อน ไป ทำธุระให้เรียบร้อย ทำธุระให้เรียบร้อยค่ะ โอ้ นี่ก็กองเต็มแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ ไป ไป ออกไป ไปหากินยา
สวัสดีค่ะ
ว่าจังใดว่าจังใดป้าดาเมื่อคืนค่อยหา ค่อยก็ลงไปหาข้างที่ครัวไปหาที่ครัวก็ไม่เจอค่อยก็มาส่องที่ค่อยก็กลัวนะค่อยก็ไม่ได้เข้ามาส่องแถวนั้นไม่มีค่อยก็เลยกลับไปนอนไม่มีใช้ชาร์จแบตเลย
เมื่อคืนนี่นะ
เออ แบตก็หมดทุกเครื่องเลย
เออเห็นเครื่องเลย
ไม่รู้
เมื่อเช้าเราจะมาหาบอก
ฮะ
เมื่อเช้านี้จะขึ้นมาหาบอกตรงนี้
แต่เช้าก็มาหาตี 5หรือตี 4นี่แหละ
เจ้าขึ้นมาหา
เอ
เราไม่เห็น
อเขามีได้ทำอะไรเขาก็ยัง เขามีได้ทำอะไรเขายานเขาโลกไปหาที่โคกไปหา
เออแล้วเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่บอก
เห็นเมื่อกี้นี่นะตอนแกงๆนี่นะในนี่น่ะ
โอ้ พ่อก็ไม่รู้ว่า
ก็จะเปลี่ยนน้ำถังนะ
บอก
มันอันขี้เชื่อเราต้องเปลี่ยน
จะเปลี่ยนแล้วบอกเจ้าอ่อนแล้ว
ยังไงนะเขาจะมาเขาไม่เอาต้องเอาขันมาเลยยัง น้ำตักเขามีหมด
เมื่อกี้เสื้อก็ยังว่าเอาไว้อยู่หันน่ะ
เออมันขี้พอดีอันนั้นมันพอดี
ต้องเอาออกเอาน้ำพอแล้วก็กระลิงออกมาใหม่
ต้องเอาไว้ทีเนาะ
เออ เอาเสื้อให้เรือมากระลิงเสื้อเลย
แม่นั่นละน่ะมันขี้เชื่อหมดแหละ
เออ
เต็มปลออยู่มันเลยละกิน
ค่อยเปิดเสื้อตัวนี้ แล้วมาโหดพักแล้ว เออเอาโหดพักเอา
เดี๋ยวเอาน้ำมาลดผักก่อนนะคะนี่
เอาต้นไม้นั่นแหละกินต้นมะเขือ
ผักกำลังงาม อู้หญ้าก็งามผักก็งาม
เมื่อวานนี้ก็ไปแล้วเขาก็บอกแล้วก็คือหนาวกระดาษ
มันหนาวหลายแล้วมันแตะอันนั้นหญ้ามัดสิเด้อโง่นะ มันอันนั้นมันแตะหลายแล้วมันหนาวหลายเลยยา มันแตะไว้พ่นนะ
โอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ตรงมันเด้อเดี๋ยวไม่มีงบ ไม่มีงบให้เขาเด้อ
เอาน้ำออกก่อนนะคะ เอาน้ำออก เปลี่ยนแล้วก็ย้ายถังน้ำใหม่ น้ำมันลดผัก ผักก็กำลังงาม แต่ถ้าฝนตกมันจะงามกว่านี้ อันนี้คือเราก็ลดบ้างไม่ลดบ้างปล่อยตามธรรมชาติมัน ปล่อยตามธรรมชาติของมัน หญ้าก็กำลังงามกำลังขึ้นนะคะสิ ผักกำลังงามเลยทีเดียว แตงก็กำลังงาม เอาขัน เอาขันมาตัก น้ำไหลเม็ดมัน น้ำไหลมากองกันอยู่นี่เลย กองเต็มเลย ตักไม่ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์ให้แม่ดาด้วยนะคะ แบตหมดแล้วนี่ ดูนะหญ้าก็งามอุ้ยบุญรอดกินนี่คือสิหวานเนาะ ผักก็กำลังงามนะคะ ข้าวนี้ FC ว่าพอเกี่ยวหรือยังคะ เหลืองแล้วค่ะ พอเกี่ยวหรือยังเนาะแต่ว่ามันก็มีอันเขียวอยู่นะคะ FC มันก็มีเขียวบ้างเหลืองบ้าง สลับกันไปอุ้ยแบตจะหมดแล้วค่ะ ทางโน้นเขาก็กรีดยางหยอดน้ำกรดนะคะ